มีความรักความผูกพันแล้วก็มีความรักมากกว่า เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ถามว่าใครรักลูกมากกว่า ก็ต้องตอบว่าแม่ เพราะว่าอุ้มท้องมาได้ สิบเดือน ทีนี้ เกี่ยวกับธรรมะข้อนี้ก็คือสันทิฏฐิธรรม เพราะว่าเรามีธรรมะที่รู้เองเห็นเองในภายในแล้วถ้าคนอื่นมาประทุษร้ายก็บาปหนักเลยอย่างนี้บาปหนัก ใครเผาใครเนี่ย เรียกว่าทำคนผู้มีคุณธรรม พระมหากัจจายนะตั้งแต่นั้นมาท่านก็เลยกลัวคนจะคิดไม่ดีกับท่าน ก็เลยแปลงร่างเลย แปลงร่างเป็นพระจักรจายร่างหยีพุงพุ้ย ถ้าเป็นของจีนก็หัวหัวถ้าทางหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเลยถ้าเป็นของไทยก็จะ สูงใหญ่แต่อ้วน อันนี้ก็คือท่านแสดงให้ดูว่า ท่านเนี่ย ก็คือว่าไม่มีอะไรกับใครทั้งหลายแต่ว่าคนทั้งหลายมีความมีอะไรกับท่าน พระมหากัจจายนะก็เลยเรียกว่ากลายเป็นพุทธรูปที่เขานิยมมาบูชาเลยให้ความอิ่มหนำสำราญให้ความ เรียกว่ามั่งคั่งเหมือนกับรูปร่างของท่านที่มันอ้วนใหญ่ ดูว่ามันมั่นคง อันนี้ก็เป็น ข้อที่ว่า ธัมมชยันตีได้บอกว่า การคิดที่โกก็คือว่า ถ้าใจปฏิบัติแล้วก็จะรู้เองเห็นเองในภายใน ข้อข้อต่อมาก็คือบทว่า อากาลิโก อากาลิโกที่เรียกว่าธรรมะที่มีอยู่ในภายในของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นอากาลิโกที่อยู่ทุกสมัยไม่จำกัดกาล อากาลิโก ไม่จำกัดกาลไม่ประกอบด้วยกาลไม่มีปัจจุบันไม่มีอดีตไม่มีอนาคต มีก็เรียกว่าอากาลิโกพ้นแล้วจากกาลทั้งสาม ทีนี้ อากาลิโกธรรมะที่เราไปปฏิบัติที่เราปฏิบัติเต็มที่แล้ว ก็จะทำให้เรามีผลจากกาล ผลจากกาลก็คือว่าจะให้ผลอย่างนั้นเลยถ้าเรามีจิตสงบพบธรรมะในภายในแล้วเราจะเจอผลของมันสะอาดสว่างสงบเข้าไปเสมอได้เข้าไป เรียกว่าเข้าไปอยู่ในนั้นได้เลยมีความสงบตั้งวันอธิษฐานจิตให้อยู่ได้วันหนึ่งก็จะอยู่ได้วันหนึ่ง ถ้าอยู่ได้เจ็ดวันก็จะอยู่ได้เจ็ดวัน ได้จีคนหนึ่งลงมาบวชเดี๋ยวก็ปรากฏว่า ร่างกายของท่านมีผ่าตัดมาทั้งร่างเลย ก็เรียกว่าปวดมากใส่เหล็กไปด้วยเลยใส่เหล็กไปด้วยถ้าเจอวิบากเยอะ ผลของปาณาติบาตให้มาเยอะ ก็ปรากฏว่าหนาวหนาวพอหนาวมาแล้วเย็น เหล็กในภายในเย็นหนาว คือในชีวิตของท่านท่านมีความตื่นขึ้นมาไม่มีเวลาไหนเลยที่ไม่เจ็บปวด ท่านก็เลยประคองธรรมะมา ไปเจออาจารย์ดีก็ อาจารย์ก็บอกว่าเออดีเลยเนี่ยท่านอย่าไปรังเกียจเลยความทุกข์ความเจ็บปวดทั้งหลายในภายในเนี่ย ท่านจะไปรังเกียจ สิ่งเหล่านั้นเป็นบรมครูของท่านเลย ได้ธรรมะข้อหนึ่งคือข้อเวทนาท่านเสวยเวทนาหนักทุกขเวทนา ท่านก็กำหนดเวทนาบอกว่า แยกเราให้ออกจากเวทนาที่เข้าไปเสวยเนี่ยไม่ใช่เราเป็นแค่เวทนาเวทนาเจ็บเวทนาปวด เราไม่มีเจ็บไม่มีปวดเรากับเวทนาเป็นคนละอย่าง แยกกันออกไปได้ พอแยกไปได้ก็ปรากฏว่า จิตใจได้ธรรมะเลยได้ธรรมะก็คือรู้เวทนาเป็นแค่เวทนา หลุดจากเวทนาทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ก็กลายเป็นสุขหมดเลย ก็คือเป็นทุกข์ขึ้นมาคราวใดก็ เป็นสุขไปในคราวนั้น มีทุกข์ขึ้นมาในภายในก็มีสุขไปในคราวนั้นก็เรียกว่าได้บรมครูเลยอยากเราไม่อยากให้ทุกข์เกิดทุกข์ก็เกิดแต่ขณะที่ทุกข์เกิดทุกข์กระทำสุขก็เกิดตลอดเวลา อันนี้ก็คือธรรมะในภายในมันอัศจรรย์อย่างนั้น ก็คือเราก็ท่านแปลกมากได้ดีโลกเลยด้วยนั่งสมาธิเป็นสิบเจ็ดวันเลยนะ นั่งจนเหลืองผลหัวท่าน นั่งแต่ว่าเจ็ดวันที่นั่ง ท่านถามความรู้สึกเป็นยังไงทุกที เจ็ดวันนี้นั่งกระสับกระส่ายเลย ก็บอกว่า เหมือนกับห้านาที ห้านาทีแต่ผ่านไปแล้วเจ็ดวัน เจ็ดวันก็ได้อยู่ตรงนั้นเลยก็คือว่าได้ธรรมะในภายใน ธรรมะในภายในที่สะอาดสว่างสงบแล้วก็พบด้วยตนเองนี้ เป็นสิ่งที่อากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเลยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ที่เราประกอบในภายในถ้ามันดีขึ้นมากมายแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นพอดีขึ้นแล้วเราก็จะได้รับผล ต่อกันทันทีเขาเรียกว่าอากาลิโก ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลนี้ก็จะเรียกว่า เป็นสิ่งที่เลิศแล้วก็ประเสริฐที่สุดน่าเคารพน่าสักการะน่าบูชา แต่พุทธกาลก็มี มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง ชอบฟังธรรมะแต่ไม่ได้ฟังชอบฟังจากพระพุทธองค์ก็ฟัง แต่พอดีว่ามีพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระปุณณบัตตานี พระปุณณบัตตานีท่านอธิบายธรรมได้ดีมากเลย วิจิตรพิสดาร ไพเราะแล้วก็ สมบูรณ์ ทีนี้พอท่านบรรยายธรรมไปอุบาสิกาท่านนี้ก็ ไปนั่งฟังธรรมอยู่ ไปนั่งฟังธรรมอยู่พอฟังธรรมท่านกล่าวเรื่องอริยสัจสี่ก็ฟังด้วยความลึกซึ้ง ก็ปรากฏว่าคนฟังธรรมะไม่ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไป ปรากฏว่าบ้านของแกก็รวยปรากฏว่าคนในบ้านก็เกณฑ์ไปฟังธรรมะหมดเลย ก็ปรากฏว่าโจรเข้าบ้านโจรเข้าไปในบ้านหลายคนเลยเข้าไปขโมยทรัพย์สินแล้วก็จ้างโจรคนอื่นบอกว่าเจ้าไปอยู่ที่วัดนั่นแหละ ถ้าอุบาสิกาบอกว่าเราจะกลับบ้านไปดูโจร ก็ให้ฆ่าเสียเอาที่แทงทิ้งเสียตรงนั้นแหละ ก็ปรากฏว่าอุบาสิกาก็นั่งฟังธรรมไปจิตใจเอิบอาบปีติเบิกบาน โจรก็ปล้นบ้านเลยคนขายก็หนีออกมาได้ก็ไปบอกว่าแม่แม่ โจรปล้นบ้านแล้วไปช่วยกันไปบอกชาวบ้านไปช่วยกัน อุบาสิกาก็บอกว่าอยากได้เงินก็เอาไปเลย อยากได้ทองก็เอาไปเลย ตอนนี้เราอยากจะฟังธรรมอย่างนี้ อยากจะฟังธรรม ก็คือ ทีนี้โจรก็ได้อยู่ในที่หลังก็ได้ยินเรื่องเลยได้ยิน ไม่ใช่ธรรมดาเลยอุบาสิกาคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย เป็นคนมีคุณธรรมในภายใน ก็เลยเรียกว่า คนขายก็มาบอกกันว่าแม่แม่ เขาขนไปแล้วนะยกไปกลางทางเงินทองหมดเลยนะ กลับไปบ้านที่ไม่เหลืออะไรไว้เลยนะ ทีนี้อุบาสิกาก็บอกว่าอยากได้อยากเอาก็ขนไปเถอะ เราตอนนี้ไม่เอาแล้วเงินทอง เงินทองของต้องกาย มีความสุขหรือทุกข์เพราะมันก็ไม่รู้บางคนได้มาแล้วก็ทุกข์บ้างบาย ไม่มีที่อยู่อาศัยก็มี บางคนได้มาแล้วก็เรียกว่าต้องคอยระวังแหละเรียกว่า หวาดระแวงเหลือเกินว่าใครจะมาเอาใครจะมาปล้นใครจะมาลัก คอยระวังตลอดเวลาใจเป็นทุกข์ตลอดเวลา ไม่สบายเลยเงินทองที่ดีจะไปไหนก็เป็นห่วงเป็นใยไม่มีความสุข อยากได้เงินก็เอาเงินไปอยากได้ทองก็เอาทองไป ก็ปรากฏว่าหัวหน้าโจรอยู่ที่นั่นเลย หัวหน้าเขามาดูหน้าเรา ออกมาก็แทงเลยปรากฏว่าอุบาสิกาได้ออกไปเลย เรียกว่าตั้งใจฟังธรรมะ สมัยก่อนเขาฟังธรรมะทั้งคืนเลยนะ สมัยพุทธกาลเนี่ยฟังธรรมะทั้งคืนเลยแจ้งเลย ก็ปรากฏว่าพอหัวหน้าโจรได้ยินอย่างนั้นก็บอกไม่ได้ไม่ได้ คนมีคุณธรรมในภายใน เราเอาทรัพย์สินเงินตราไป เราก็จะเป็นผู้ที่บาปหนัก ไม่มีนรกจะอยู่แน่เลย แต่ทีนี้จะอยู่ไม่ดีแน่ ก็เลยบอกว่า บอกลูกน้องเราไปให้เอาไปคืน เงินเอามาเท่าไหร่ก็เอาไปคืนเท่านั้นทองเอามาเท่าไหร่ก็เอาไปคืนเท่านั้น ห้ามเอาไป ห้ามเอาไป แล้วก็เข้าไปกราบ อุบาสิกาขอขมา แล้วก็ขอบวชเลยนะโยมขอบวชในสำนักพระพุทธปัจจานีที่ท่านเทศน์ว่าขอบวชเลย พระพุทธปัจจานีก็ให้บวชโจรที่เข้าไปปล้นกลับกลายว่า ได้บวชหมดทุกคน อันนี้อานิสงส์ของการฟังธรรมเลยฟังธรรมะที่เป็นอาการโกไม่จำกัดการจะเอาอะไรไปก็เอาเราไม่เป็นห่วงการเป็นเป็นใหญ่เราที่เลย แต่คิดดูถ้าว่าเขาเป็นห่วงออกมาไม่ถึงกระวนกระวายออกมาที่ตายแล้ว โดนพระราชโจรแทงตาย อันนี้ก็คือว่าธรรมะรักษาไว้ ธรรมะรักษาไว้ธรรมะที่เราดีให้เรามั่นใจในธรรมะของเรา ศีลห้าที่เราดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิด กาเมไม่เจ้าชู้ ไม่ พูดโกหกไม่พูดเท็จแล้วก็ไม่ดื่มสุราของคนเขาถ้าเราดีข้อใดข้อหนึ่งก็ให้รักษาข้อนั้นไว้ เวลาจะตายก็นึกถึงข้อนั้นเอามาเป็นอารมณ์ของเรา ข้อนั้นก็จะเรียกว่าเป็นที่พึ่งของเราเป็นธรรมะปรายโนธรรมะโชติ คือธรรมะนำไปในเบื้องหน้าธรรมะเป็นแสงสว่างในภายใน ถ้าว่าเรา เป็นผู้ที่หลงลืมธรรมะจะตายเราเจ็บปวดมากบางคนจะตายอยู่เพื่อนของอาตมาป่วย ป่วยหนักเลยพอป่วยหนัก เจ็บปวดมากนึกถึงธรรมะก็นึกไม่ออกไม่เคยฝึกไว้ ไม่เคยฝึกไว้นึกไม่ออก พอดี ไปบอกก็บอกทำไม่ได้ท่าน ทำไม่ได้ มันปวดเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกิน จะเอาธรรมะข้อไหนมาไม่ได้ในตอนนี้มันเจ็บปวดทรมานอย่างนี้นี่ ทีนี้ก็เลย สุดท้ายก็เอาธรรมะมาไม่ได้ แต่ผลได้ก็แต่ความเจ็บปวด ไม่เหมือนอาจารย์ของอาตมาท่านเสียไปแล้ว อาจารย์ของอาตมา ท่านปฏิบัติจนได้ธรรมะเออท่านได้ธรรมะแล้ว ทีนี้ตอนที่ท่านป่วยท่านป่วย อาตมาก็เข้าไปถามว่าหลวงพ่อ ผ่านญาณหรือยังผ่านญาณตัวหกหรือยัง ท่านก็บอกผ่านเรียบร้อยแล้ว ท่านบอกบอกว่า เออพอดีท่านป่วยท่านป่วยเข้าไปในโรงพยาบาล ปรากฏว่า ตอนนั้นอาตมาก็เป็นเณรอยู่เป็นเณรก็เข้าเข้าไปดูท่าน ท่านอยู่ที่เตียงพยาบาล พอเตียงพยาบาล ปรากฏว่า โรคเจ็บป่วยหนักเลย พอหนักเป็นอะไรอยู่ โลหิตในภายในก็อุ่น พออุ่นแล้วก็ท่านก็อักออกมาเป็นเลือดเป็นรีบๆเลยเลยตกมาจากเตียง เต็มพื้น โรงพยาบาลไปหมด ปรากฏว่าท่านไม่เป็นไรพระที่ไปดูด้วย